เรื่องสั้น คืนวันพระ กับตุ๊กตาดินยิ้ม เสียงลมพัดผ่านหลังคาศาลาร้างในคืนวันพระ ตุ๊กตาดินตัวเล็ก วางอยู่บนแท่นไม้กลางศาลา รอยยิ้มของมันชวนให้ขนลุกทุกครั้งที่ใครมองเห็น นายวิชัย ชายแก่ที่เป็นคนดูแลศาลาเล่าว่า ทุกคืนวันพระ ตุ๊กตาตัวนี้จะยิ้มกว้างขึ้นเหมือนรอใครบางคน เขาเคยเห็นเงาเด็กผู้หญิงเล็กๆ เดินวนรอบศาลา แล้วหายไปในเงามืด คนอื่นไม่เชื่อ แต่เขาจำได้แม่น วันหนึ่ง เด็กหนุ่มชื่อพงษ์แอบเข้ามาดูตุ๊กตา เขาเห็นรอยยิ้มที่แปลกเหมือนมีชีวิต และได้ยินเสียงเด็กกระซิบเรียกชื่อเขา พงษ์หยุดหายใจ ใจเต้นแรง แต่ก็ไม่ถอย เมื่อเขาเอื้อมมือสัมผัสตุ๊กตา มือของตุ๊กตาเย็นเฉียบ และดึงเขาเข้าใกล้ เหมือนมีแรงดึงบางอย่าง เด็กหนุ่มหันหลังจะวิ่งออกจากศาลา แต่ประตูเหมือนไม่มีอยู่จริง มีแต่กำแพงปิดตาย และเสียงหัวเราะแผ่วๆลอยมาตามลม เงาของเด็กผู้หญิงปรากฏอยู่ข้างตุ๊กตา รอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและแผ่วเบา พงษ์ถามว่าเธอเป็นใคร เธอเพียงยิ้มและเอื้อมมือมาหา เหมือนขอความช่วยเหลือ แต่พอเขาก้าวเข้าใกล้ ตุ๊กตาดินกลับขยับตัว ก้าวออกมาเหมือนกำลังปกป้องอะไรบางอย่าง พงษ์สะดุ้งและพยายามถอย แต่รอบตัวเต็มไปด้วยดินเปียกและเงามืดที่คล้ายคนเต็มบ้าน ทุกอย่างเหมือนถูกเวลาหยุดชั่วขณะ ตุ๊กตาดินหันหน้าไปทางเขา รอยยิ้มกว้างขึ้น พร้อมเสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิง และกระซิบเรียกชื่อเขาซ้ำๆ พงษ์รู้ทันทีว่า คืนวันพระนี้ เขาไม่ได้เข้ามาดูตุ๊กตา แต่เป็นตุ๊กตาที่เรียกเขามาเพื่อ เล่นด้วย และทันใดนั้นเขาถูกดึงลงไปในแท่นดินที่เย็นเฉียบ ร่างของเขาจมหายไป ทิ้งเพียงรอยยิ้มของตุ๊กตาที่ยังคงกว้างและรอคนต่อไป ศาลาเงียบสนิทอีกครั้ง แต่เสียงหัวเราะแผ่วๆยังลอยออกมาจากความมืด ทำให้ใครก็ตามที่เดินผ่านต้องชะงัก และสงสัยว่าใครจะเป็นผู้มาเยือนครั้งต่อไป
ฝากกดติดตามช่องเล่าไปเรื่อยด้วยนะคะ